วันที่ ห้า ของการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์อุดรธานีมีผู้เสียชีวิตแล้ว ห้า คน ห้องประชุมพญาศรีสุริยราชวรานุวัฒน์ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมอบหมายให้นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุมสรุปผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ สองห้าหกแปด ก็ควบคุมและก็เข้มข้นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ ห้า แล้วนะครับเมื่อวานนี้ สิบห้า เมษายนอุดรธานีเกิดอุบัติเหตุ แปด ครั้งมีผู้บาดเจ็บ หก คนเสียชีวิต สอง คนในพื้นที่อำเภอกุดจับและอำเภอหนองหานสาเหตุมาจากการขับรถเร็วเมาแล้วขับสถิติสะสม ห้า วัน สิบเอ็ดถึงสิบห้า อุดรธานีเกิดอุบัติเหตุทางถนน ยี่สิบสาม ครั้งมีผู้บาดเจ็บ สิบแปด คนเสียชีวิตรวมแล้ว ห้า คนครับสาเหตุเกิดจากการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วก็ดื่มแล้วขับ สำหรับข้อสั่งการในการประชุมประธานยังคงเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องดำรงมาตรการเคาะประตูบ้านต่อเนื่องและด่านครอบครัวดูแลกันอย่างใกล้ชิดให้ลูกบ้านบุตรหลานที่รวมกลุ่มสังสรรค์ดื่มต้องไม่ขับและด่านชุมชนให้เพิ่มความเข้มข้นตักเตือนป้องปรามผู้ประพฤติ ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับไม่ให้ขับขี่รถโดยเด็ดขาดและขอให้ทุกอำเภอปรับการตั้งจุดตรวจเนื่องจากวันนี้และวันพรุ่งนี้ประชาชนต่างทยอยเดินทางกลับหลังสงกรานต์นะครับสังเกตคนขับให้มีความพร้อมเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางพร้อมกำชับไปยังทุกสถานีตำรวจ บังคับใช้กฎหมายมาตรา สิบ นะครับที่เขียนว่ารสขมหรือที่บอกว่ารถขมนี่แหละอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อการป้องปรามผู้ใช้รถใช้ถนนได้เกิดความตระหนักขับขี่รถด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น